สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวชาวชาวโซเชียลนะคะตอน
ป่าบ้าไหมเอา
ชาวโซเชียลนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่
เอ้ย
บนอุทยานแล้วนะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ
วันนี้
ผมฉันปิวเลยนี่
เปล่า
เป็นไงบ้างคะคุณน้อง คุณโทรศัพท์ตั้งแต่มายันยันยันถึงอุทยานแล้ว
รู้สึกสบายใจค่ะ ได้ได้คุยกับแฟน
เป็นไงบ้างคะ เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยมากเหนื่อยมากเลยค่ะเหนื่อยเหนื่อย
ค่ะขึ้นเดินขึ้นมาเหนื่อยมากไม่ใช่
เป็นไงบ้างคะ เมื่อกี้สูสีสูสีจูจีกับแฟนมาเป็นไงบ้างคะ อ้าวท่านผู้ช่วยกำนัน สวยไหมคะ บรรยากาศที่นี่โอเคมากเลยนะคะเนี่ย ถ้าใครจะมาก็มานะ
สวยค่ะฉากข้างหลัง
ถ้าใครจะมาก็รับฝนมาด้วยนะคะ <laughs> ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวมาอัพตอนพระอาทิตย์แบบว่าใกล้กำลังก็จะตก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 อย่างเงี้ยค่ะ โอเคปะไปละ บ๊ายบาย